เราจะให้ คนของเราเนี่ยเรียนรู้แล้วพาเขาไปศึกษาดูงานพาไปแหล่งท่องเที่ยวเขาสามารถที่จะ รักในสิ่งที่เขาทำนะ แล้วก็รักและภาคภูมิใจในองค์กร ผมไม่ได้เป็นคนตัดสินใจคนเดียวเพราะฉะนั้นทุกอย่างเราเป็นครอบครัวเป็นทีม รอบแรกในระยะใหม่ๆมันต้องกักตัวกันทุกคนเนี่ยพอมันเริ่มผ่อนคลายขึ้นมา ผมก็เริ่มดึงพนักงาน ซึ่งพักอยู่บริเวณแถวนี้ทั้งหมด มาปลูกผักกันมั่ง นะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก่อนเปิดร้านสัก2 อาทิตย์3 อาทิตย์เนี่ย ผมก็เชิญผู้ชำนาญการมา ทั้งสาธารณสุขทั้งเกษตร นะครับทั้งอาจารย์บางคนเนี่ย เรามาทำโครงการเรื่องของอาหารเป็นยา เพราะว่าวัตถุดิบทุกอย่างที่เป็นอาหารท้องถิ่นในภาคใต้เนี่ยเราใช้ สมุนไพรเยอะมากเลยไออาหารแต่ละอย่างเนี่ยเมนูนี้เนี่ยส่วนผสมมันมีอะไรบ้าง1 2 3ในส่วนผสมนั้นเนี่ยมันมี คุณค่าทางอาหารอะไรบ้างอันนี้แก้อะไรนี่เสริมอะไรนี่บำรุงร่างกายยังไงสมุนไพรแต่ละอย่างนี่ ที่มันเรามาผสมเนี่ย ให้เด็กก็ได้รู้ อันที่สองเนี่ยเราก็พาพนักงานไปดูงาน ในส่วนของที่เป็นวัตถุดิบ สมมติว่า เราทำเรื่องของอาหารทะเล ผมก็พาพนักงานผมนี่แหละ ไปในชุมชนที่มันเป็นประมงชายฝั่ง ให้เขาไปคุยให้เขาไปเรียนรู้ว่าในแต่ละเดือน ในแต่ละฤดูกาลเนี่ยสัตว์น้ำทะเลเนี่ยเขาไปหากันยังไง ลำบากขนาดไหนปลานี้ทำอะไร ปลาชนิดนี้ใช้แกงอะไร ปลาชนิดนี้ใช้ทอดปลาชนิดนี้ใช้ย่างให้เขาไปเรียนรู้พวกนี้ครับเรียนรู้เลยครับพืชผักพื้นบ้านเหมือนกัน เราก็ให้เขาไปดูว่า ไอ้พืชผักที่เราใช้อยู่เนี่ยส่วนมากเป็นพืชผักที่มันเป็นผักพื้นบ้านนะ อย่างผักเหมียงเนี่ยผักเหมียงก็ปลูกกันยังไง ผักกูดมันขึ้นที่ไหน ยอดกะหยีที่เขาปลูกปัจจุบันเนี่ยที่เราใช้ทุกวันเนี่ย กินกับอะไรคือทุกอย่างให้เขาเรียนรู้หมดเลยแล้วพวกเนี้ย มันมีสารอาหารกี่ชนิด ผักเหมียงนี่มันให้ประโยชน์กับร่างกายยังไงแล้วไปดูในแหล่งผลิต ที่เราเป็นลูกค้าประจำกันเนี่ยก็ผมจะไม่ผลิตเองผมจะให้ชาวบ้านผลิต และผมรับเข้ามา ตามกระบวนการที่เราต้องการคือหนึ่งต้องไม่ใช้สารพิษไม่ต้องใช้สารเคมี อาหารทะเลเหมือนกันเราก็ผูกกับเรามีคนกลางอยู่คนหนึ่งให้เขาไปหามาให้เราแต่หาจากชุมชนที่เรากำหนด ปลาแต่ละชนิดเนี่ยที่มาเนี่ยต้องมีที่มาที่ไป คุณต้องจับสัตว์น้ำพวกนี้ถูกต้องตามกฎหมายนะ และขนาด ต้องได้ตามมาตรฐานที่เราต้องการไม่ใช่จับเล็กจับใหญ่จับมันทั้งหมดไม่เอาเราจะให้ คนของเราเนี่ยเรียนรู้ แล้วพาเขาไปศึกษาดูงานพาไปแหล่งท่องเที่ยว ก็ไปกินตามร้านอื่นแล้วก็เปรียบเทียบไม่ได้ถูกไหมครับว่า มันเป็นยังไง แล้วก็ทุกปีเนี่ยปีละ2 ครั้ง เราจะทำกระบวนการเรื่องของพนักงานบางทีพนักงานก็อยู่ด้วยกันนานๆก็ทะเลาะกันบ้าง มีอะไรกันบ้างให้ก็เปิดใจกันมันจะมีอาจารย์อยู่ทีมหนึ่งก็จะทำเรื่องพวกนี้ให้เปิดใจกัน ให้คุยกัน ใครผิดตรงไหนสารภาพกันในพวกลักษณะนี้ อย่างน้อยๆเนี่ยผมว่าถ้าสมมติว่าเขาได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้ เขาสามารถที่จะ รักในสิ่งที่เขาทำนะ แล้วก็รักและภาคภูมิใจในองค์กร ซึ่งเวลาเราได้รางวัลเนี่ยเราได้รางวัลเยอะมาก นะครับเพราะรางวัลที่เราได้นี่ไม่ใช่ได้กับผม และทุกอย่างที่ผมจะทำ ผมจะปรึกษาน้องก็ทุกครั้งเลย ว่าเฮ้ยจะทำงี้ว่ายังไงกันบ้าง เสนอมาผมไม่ได้เป็นคนตัดสินใจคนเดียวเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเป็นครอบครัวเป็นทีม